สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ตีห้าครึ่งนะครับวันที่สิบมีนาคมสองพันยี่สิบห้านะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับคลิปนี้ฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง นัดสุดสัปดาห์ประจำวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคมก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคู่นะครับยกเว้นคู่ที่เลื่อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นัดนี้เป็นนัดที่ยี่สิบห้านะครับนัดที่ยี่สิบห้าคืออาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับเอ่อก็ เอ่อเดี๋ยวเรามาสรุปผลการแข่งขันกัน นะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับ จริงเมื่อวานนี้มีอยู่สามคู่นะครับ สามสี่คู่สี่คู่นะครับ สวาทแคสนะครับ ก่อนเตะก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ขอนแก่นก็ยังจมบ๊วยอยู่ ราชบุรีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยาไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับราชบุรีก็ยังอยู่ที่สี่ อุทัยธานีนะครับเปิดบ้าน เอาชนะ พี ที ประจวบไปได้สามประตูต่อหนึ่งและปิดท้ายด้วยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านธันเดอร์โดมแพ้กับการท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับนี่สีสันนะครับมีสีสันอยู่ในคู่นี้ ก็มาสรุปตารางคะแนนกันเลยนะครับตารางคะแนนนะครับ ก็ บุรีรัมย์นะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีแข่งนะครับเตรียมตัวฟาดแข่ง เอ ซี แอล กับยะโฮนะครับที่มาเลเซียนะครับ นี่เป็นเลขที่สองแล้วแหละ จะไปต่อได้ก็ต้องเอาชนะยะโฮนะครับเพื่อเข้ารอบแปดให้ได้นะครับบุรีรัมย์ ดังนั้นไม่มีแข่งในไทยลีกนะครับ แต่ว่านำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับมีสาม แข่งยี่สิบสามนัดเนี่ยมีอยู่ห้าสิบห้าแต้มนะครับ ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แข่งยี่สิบสี่มีห้าสิบสามแต้มตามมาเหลือสองแต้มแล้วช่องว่างระหว่างเธอกับฉันเหลือแค่สองแต้มละ ก็บุรีรัมย์ก็ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดมานี่ก็ พลาดมาสักแมตช์หนึ่งเนี่ยแบงคอกไม่พลาดเนี่ยแบงคอกนำเลยนะครับนี่จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทยอยดูโมเมนตัมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในแมตช์ที่เหลือนะครับอีกไม่นานครับอีกไม่นานเพราะ แค่สามสิบนัดก็ตามโปรแกรมก็จะเหลืออยู่แค่ห้านัดนะครับ บี จี ปทุมนะครับสี่สิบสองแต้มนะครับตามมาห่างๆนะครับ แล้วก็ราชบุรีนะครับ ฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องนะครับราชบุรีและ บี จี ปทุมนี่มีสี่สิบแต้มนะครับราชบุรี ตามมาด้วยการท่าเรือนะครับอันดับที่ห้า top five นะครับสามสิบเก้าแต้มเมืองทองนะครับที่แพ้กับการท่าเรือมีอยู่สามสิบห้าแต้มอยู่ลำดับที่หก ก็พี่เตี้ยนะครับโค้ชเตี้ยนะครับอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับ พี ที ประจวบนะครับ มีสามสิบสี่แต้มนะครับต่อพิฆาตนะครับ ฉายาเขาประจวบ อุทัยธานีนะครับมีสามสิบสามแต้มตามด้วยลำพูนวอริเออร์มีสามสิบสองแต้มนะครับ ถ้าตามคิวเนี่ยต้องดวลดวลแข่งกับทางบุรีรัมย์นะครับในอาทิตย์นี้อืม นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับตามด้วยสุโขทัยสามสิบแต้ม ระยอง เอฟ ซี นะครับยี่สิบหกแต้มกับเชียงรายนะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแหมลุ้นตกชั้นอยู่เลยครับเชียงรายหนองบัวพิชยะนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่ในโซนท้ายตารางและโซนตกชั้นมียี่สิบสามแต้ม ตามด้วยนครปฐมยูไนเต็ดนะครับสิบแปดแต้มตบท้ายด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับสิบสองแต้มจากการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบสี่นัด นะครับผมอ่าบางทีมก็ยี่สิบสามนัดบางทีมก็ยี่สิบสี่นัดนะครับตามลำดับเลยครับ แต่ที่แน่ๆก็คืออาทิตย์นี้คืออาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่คือการแข่งขันทั้งหมดของนัดสุดสัปดาห์ของไทยลีกหนึ่งนะครับอืม ก็มาดูบุรีรัมย์นะครับ ว่าจะผ่านยะโฮได้หรือไม่นะครับนี่คือล่าสุดเลยครับถ้วย เอ่อ เอ ซี แอล ก็เสมอกันนัดแรกเนี่ยศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่ช้างอารีนานะครับไปเยือนยะโฮเนี่ย ก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายนะครับยะโฮเขาก็สไตล์แบบบุรีรัมย์นะครับก็มีแข้งนอกที่ตามโควต้าเขานะเยอะแยะไปหมดเลยก็มาฟาดแข่งกับบุรีรัมย์ถือว่าถูกคู่ถูกเวลา ถูกถูกเหมาะเจาะเลยครับอืมอย่าเพิ่งไปเจอกับทีมพวกลีกญี่ปุ่นเอาเอาลีกเนี่ยแถวๆนี้แหละอืม ก็ เอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับ แฟนบอลบุรีรัมย์เพราะว่าแอดมินก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะเป็นหนึ่งเดียวที่จะช่วยให้ไทยลีก เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าตัวเลขทางสัมประสิทธิ์ต่างๆนานามันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็เป็นไปตามนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นนัด สุดสัปดาห์หน้าแล้วก็หยุดฟีฟ่าเดย์นะครับให้กับทีมชาติไทย ที่จะดวลเกือกันกับอัฟกานิสถานแล้วก็แมตช์อย่างเป็นทางการกับศรีลังกานะครับโอ้ที่ราชมังคลานะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบถึง ยี่สิบห้าถึงถึงยี่สิบห้านะครับอืมยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยครับแอดมินมีอีกตารางหนึ่งนะครับที่ ทีมชาติไทยเราจะเจอใครบ้างนะครับอ่ะ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับในสไลด์ที่สองเนี่ยจะเป็นผลการแข่งขันทั้งหมดของนัดสุดสัปดาห์ของไทยลีกหนึ่งนะครับสามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับโคเวอร์เดนติหนึ่งนาทีอ่ะสำหรับคลิปนี้เตรียมตัวไปทำงานนะครับผมสวัสดีครับ